สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาไทย วันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม คุณครูจะมาทบทวนเรื่องคำบุพบท ซึ่งคุณครูเคยได้สอนไปแล้วในช่วงซัมเมอร์ วันนี้ก็นำกลับมาทบทวนให้นักเรียนทราบอีกครั้งหนึ่งทบทวนเรื่องคำบุพบท คำบุพบทคือคำที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำ ข้อความ หรือประโยค เพื่อให้ความต่อเนื่องกัน และช่วยให้ข้อความนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น โดยนำหน้าคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษ ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือกลุ่มคำนั้นให้ต่อเนื่องและสัมพันธ์กัน ชนิดของคำบุพบทจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ บอกเวลา บอกสถานที่ บอกความประสงค์ และบอกความเป็นเจ้าของ บอกเวลา ได้แก่คำว่า แต่ ตั้งแต่ ณ เมื่อ จน จนกระทั่ง เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างของบอกเวลานะคะ เช่น พ่อของฉันนั่งทำงานจนดึก ฉันไปโรงเรียนตั้งแต่เช้า คำบุพบทบอกสถานที่นะคะ ได้แก่คำว่า ใต้ บน ริม ชิด ใกล้ ไกล ที่ นอก ใน ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างของบอกสถานที่นะคะ เช่น น้องทานอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะ บ้านของฉันอยู่ใกล้แม่น้ำ หรือหนังสืออยู่ในกล่อง กระดาษอยู่ใต้โต๊ะ ต่อไปค่ะ เป็นคำบุพบทบอกความประสงค์ ได้แก่คำว่า เพื่อ ต่อ แก่ แด่ โดย เฉพาะ สำหรับ ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างของบอกความประสงค์ค่ะ เช่น ฉันซื้อของขวัญมอบแด่คุณแม่ ฉันตั้งใจเรียนเพื่อพ่อและแม่ ฉันมอบดอกไม้แด่เธอ เงินบริจาคนี้เพื่อการกุศล ต่อไปเป็นคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ ได้แก่คำว่า แห่ง ของ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างของบอกความเป็นเจ้าของนะคะ ที่ดินตรงนี้ของฉัน เกาะพีพีเป็นสถานที่แห่งความสวยงาม สถาบันแห่งนี้เป็นที่เรียนของฉัน ต่อไปเป็นหน้าที่ของคำบุพบทค่ะ 1นะคะ นำหน้าคำนามนะคะ เช่น สมุดอยู่ในกระเป๋า คำว่าในเป็นคำบุพบท นำหน้าคำนามคือคำว่ากระเป๋า 2ค่ะ 2นำหน้าคำสรรพนาม ตัวอย่างเช่นนะคะ ฉันไปโรงเรียนกับเขาทุกวัน คำว่ากับเป็นคำบุพบท นำหน้าคำสรรพนามคือคำว่าเขา 3นำหน้าคำกริยา เช่น เขารวยขึ้นตั้งแต่ทำงานที่นั่น คำว่าตั้งแต่เป็นคำบุพบท นำหน้าคำกริยาคือทำงาน 4นำหน้าคำวิเศษณ์ เช่น เขาวิ่งมาโดยเร็ว คำว่าโดย เป็นคำบุพบท นำหน้าคำวิเศษณ์ คือคำว่าเร็ว 5นำหน้าประโยคหรือข้อความ เช่น พ่อตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อไปใส่บาตร คำว่า เพื่อ เป็นคำบุพบท นำหน้าประโยค คือ พ่อไปใส่บาตร นักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนเรื่องคำบุพบทในหนังสือภาษาไทยพาทีนะคะ หน้า 32 นะคะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนทำในทักษะภาษาหน้า 15-16 เรื่องคำบุพบทค่ะ คุณครูก็ขอยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ เรื่องของ หน้าที่ บอกสาเหตุและที่มา ข้อ1นะคะ เขาต้องหยุดงานจุดๆแม่ป่วย นักเรียนคิดว่าคุณจะใส่คำว่าอะไรดี นักเรียนหลายคนน่าจะใส่ได้นะคะคำว่าเพราะ เขาต้องหยุดงานเพราะแม่ป่วย ข้อ2นะคะ ชาวบ้านช่วยกันสร้างสะพานจุดๆด้วยความสามัคคีจุดๆนั้นก็คือคำว่าด้วย และเดี๋ยวเรามาพบกันในคาบที่4เรื่อง เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ สวัสดีค่ะ